Förlorar jag min dag? Och jag förstår. Nej, jag kan inte vinna i alla fall. Ute mina tjocka kopp. Jag kan inte träffa någon. Jag just får. Nej, jag kan inte vinna i alla fall. Ute mina tjocka kopp. Jag kan inte träffa någon. Bo, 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 bo,
อารมณ์ดีร้องเพลงไปนำค่ะ ผู้ลางคน
Jag kan inte träffa någon. Jag inte får. Nej, jag kan inte vinna i en fight. Flytta mina tjocka kopp. Jag kan inte träffa någon. Bo, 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 jag kan inte bo, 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 bo. Nej, jag kan inte.
Jag kommer inte
ไปเดินไปเร็วๆ
Jag kan inte
ก้ม
Så I Nu det är så kul. Det var så fint. Så, hejdå! Jag säger hejdå!
ปั๊บจะไป ไหน
Varför kommer du efter mig? Jag säger hejdå!
อ่าฮะแล้วปั๊บจะไปไหนนี่
Jag säger hejdå!
จะไปไหน
Jag säger hejdå!
ไปเดิน
Men jag säger hejdå! Jag säger hejdå!
พาไปซื้อกับข้าวก่อนค่ะ
Jag säger hejdå!
ผู้มีเพชรว่าท่านเนี่ยเลิกโรงเรียนมาอยู่ เออนี่ไปหาปูปับไว้
Jag säger hejdå!
ไปหาปูปับไว้นิดนึงค่ะได้พานยางมาซื้อกับข้าว
Mamma.
ไปเดินได้ละไป
Mamma.
หิมะยังคง
Mamma.
ไม่ละลายครับ
Mamma, kommer jag titta här? Jag kommer göra så här.
หืม
Men jag vill inte prata. Jag gör så här. Men jag kan inte prata.
หมายถึงว่า อ่ะ
Men jag kan inte prata.
ก็ไม่เป็นไรโอ้ระวังจักรยานหนู ไปเดิน ฝั่งทางนี้ก่อนไปดูตรงโน้นก่อนดิ เดินเดินเดิน โอ้ยยิบเอาเอง ถามแม่หรือยังว่าแม่จะซื้อให้ไหม
Mamma, får jag köpa det här?
เออสายไปแล้วแกหยิบลงตะกร้าแล้วแกถึงจะถามแม่ ฮะ บอมี่ถามแม่ก่อนได้ยังนี่นะ15เหรอ เอาเดี๋ยวมันจะถือบ่ได้เด้อเถิงเด้อเบิ่งเด้อ ถือได้ไหม
Vattenblod.
ไม่เอาหรอกแตงโมอ่ะ กินแตงโมหน้านี่มันไม่ อร่อยเลย
De här eller?
ฮะ
De här?
โอ้ยแพงจังลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวแม่ดูมะละกอนี่ก่อนสิ แม่ได้ไปตำเฮิมกินได้ตีนกินเฮิมนี่จะว่าสุกซะบ่เนี่ย
Nu kanske. Nu kanske mamma.
ไม่พี่กลัว ว่ามันจะสุกไง
Nu kanske.
อยากเอาไปตำกินพอได้คาบนึงอยู่นะ โอ้
มันถูกแล้วแหละพี่ปู
แต่ว่าคันต้องไปซื้อตอนที่มันเอาลงไว้ๆอันเอาลงใหม่ๆน่ะไหม มันแข็งอยู่แต่ว่ามันจะแข็งแต่ข้างนอกข้างในมันก็จะนิ่มอ่ะบี ไปไปไปเจ้าสิได้ยังแน่
Mm.
มีการซื้อมาปิ้ง
Jag pratar med min kompis.
ไปเดิน ไปเอายูสดีกว่าไปลูกไป เออเอยเองพยายามเคลียร์ตู้แช่แข็งเจ้าของอยู่ พี่พยายามเคลียร์ตู้อยู่ ไม่พยายามซื้อเข้าไป
หนูเคลียร์แล้วจนซื้อไปยัดใหม่แล้ว
เหนื่อยแล้วลูก คือการเหนื่อยวะ
ป้าเหนื่อยไหม
ไป เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวมาแฮมตะเบือดก่อนโคนมาเบือดนะ โอเคไหม อย่าเสียงดังให้มันมากนัก ไปเดิน เอามานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อน คม อเล็กซิสคม เอามานี่ มานี่
ปากแตก
วาสลีนน่ะแล้ว
Oh, det är typiskt också. Oh.